กับสวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้ยครับ FC เนาะฝันดีแหละครับ FC วสันต์ครับงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ครับงวดที่ผ่านมา57เด้อเนาะครับคุณตาเนาะ
แม่น
ครับฝันแม่นครับ57เข้าจังๆผีอยู่ต้นบักม่วงบ่ครับมาเขียนเลขให้นี่
เข้าตรงๆ แม่นผีตาแดง
ผีตาแดงจึงคืง
ผีตาแดงบาดนี่เงยขึ้นหน้าเบิ่งดอกบ่เห็นดอกไปเห็นตูดิ
เห็นตัวเลขเนาะครับ
เขาพอดีก็ยังว่า
ครับผมเอาขอให้มีโชคใหญ่อีกครับฝันอีกที่บ่ครับเนี่ย
ฝันอยู่
นั่นครับผมฝันแนวใดน้อ
ฝันว่าจังซี่ <coughs> ฝันว่าเลยออกไปออกกำลังกายเนาะ
ครับ
ขี่รถจักรยานนี่ล่ะ
ครับ
ปั่นไปขี่ไปปั่นไปทางรอบบ้านนั่นนะ
ครับ
รอบหมู่บ้านก็ได้ขี่ไปขี่ไปเรื่อยๆตาก็ได้เมื่อยนะสิกลับเมื่อหรอกเว้ยเมื่อยแล้วขี่จักรยานก็เลยว่า
ครับ
ตาก็เลยว่าเขาไปซอยนี่เบิ่งกันนะว่ามันคือเมิดคืออันนี้แต่ว่าก็ที่เดี่ยวรถเข้าไปเดี่ยวรถจักรยานนะปั่นออก
ครับ
กำลังกายแต่ตี 5พุ่นนะ
ครับผม
บัดเทื่อนี่มันก็แจ้งพอสนุกนี้เนาะ
ครับ
จะไปเห็นเด็กน้อยอยู่ข้างทาง
ครับ
เอ้าเด็กน้อยจังไดนี่มันมาคือมานั่งอยู่ข้างทางมันคือมาแต่เหลือกแต่มันไปอีหยังบ้านนี้ตาก็ได้จอดรถลงมึงไปอีหยังบักหำ
ครับผม ครับ
มึงมาอีหยังนี่
อืม
มันก็บ่ปากบาดนี่ก็เลยว่าพ่อแม่มึงไปใส่บ่มีพ่อมีแม่มันว่า
ครับฮ้วย
บ่มีพ่อบ่มีแม่มันว่า
ครับผม
ให้ไปนำแน่พ่อใหญ่มันว่าพ่อใหญ่ก็คือย่านเดี๋ยวคนหัวลูกเนาะ
ครับ ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยโกยขึ้นจักรยานต่อไปอีกบ่ได้เว้าลำไรมันต่างน่ะตัวนี้ว่ามันบ่แม่นคนตัวนี้ว่า
ครับผม อืม
บาดพ่อใหญ่ก็เลยขึ้นขี่จักรยานขึ้นไปกับโซ่จักรยานก็ตกคั่นนี่
ครับ
ตกก็เลยลงเอาโซ่จักรยานขึ้นไล่แล้วก็ขี่ไปอีกก็โซ่ตกอีกเอ้ามันคือเป็นแนวนี้เนาะจักรยานบ่เคยโซ่ตกนะ
ครับผม
ก็เลยเอาโซ่จักรยานขึ้นอีกก็ขึ้นอีกก็ขี่ไปก็ตกอีก
ครับ
บัดเทื่อนี้ตาก็ได้จูงไป
ครับผม
คอยจูงยางก่อยๆไปนะ
ครับ
บัดเทื่อนี้ก็เลยฮอดเฮือนเนาะฮอดเฮือนบ่ไกลนะ
ครับ
กับบ้านพ่อใหญ่
ครับผม
บัดเทื่อนี้พ่อใหญ่ก็เลยมานั่งเศร้าเมื่อยเพราะว่าผู้เฒ่าย่างแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ยามก็เมื่อยที่บ่ได้ขี่รถโซ่มันตกบัดนี้เหิงเติบพ่อใหญ่เนี่ยเบิ่งเอาบักน้อยๆนี่มันนำมาอีกตัวนี่ว่ะ
ครับผม ครับโอ้
มันนำมาเฮือนพี่ไร บาดนี้มันเลยว่าจังซี่มาฮอดไกลห้วยบักนี่มึงมาหยังได้อีกตัวเลยว่า พ่อใหญ่ให้ข่อยอยู่นำเจ้าแน่มันว่าจังซี่
ครับผม
เอ้าจังไดน้อนี่พ่อใหญ่คิดว่า
เด็กน้อยนั่นน่ะ
เด็กน้อยนั่นให้ข่อยอยู่นำเจ้าแน่มันว่า
ครับ
ห้วยมึงสิมาอยู่นำกูจังไดตัวเลยว่า
ครับ
กูบ่ให้อยู่ดอก มึงสิอยู่จังไดเป็นพ่อแม่มึงไปไสพ่อแม่บ่มีมันว่า
ครับ
มันเลยว่า ห้วยกูบ่ให้อยู่หรอกกูบ่ให้มีกูบ่มีบ่อนให้อยู่หรอกพ่อใหญ่เลยว่า
อืม
ให้ข่อยอยู่ไสก็ได้มันว่าให้ข่อยอยู่หันก็ได้มันชี้ไปทางหลังบ้านนั่นนะ
ครับ ครับผม
มันนั่นว่าโอ้ มันบ่แม่นคนตัวนี่คิดว่า บ้านนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่ามามึงสิอยู่นำกูจังไรวะอยู่จังไดมันสิอยู่เป็นอยู่จังซั่น
อืม
อยู่จังซั่นล่ะพ่อใหญ่ กูบ่มีหยังสิมึงกินได้แต่กูยังบ่มีแนวสิกินทั้งพ่อใหญ่ว่า
อืม ครับผม
บาดนี้มันว่า บ่ยากหรอกพ่อใหญ่มันว่า บ่ยากหรอก ข่อยอยู่จังไรก็ได้แต่ว่าขอให้ข่อยอยู่นำบริเวณเฮือนเจ้าแน่มันว่า เอ้า
บ้านเลขที่เท่าไรล่ะครับคุณตา
บาดนี่มันว่าจังซี่ มันก็เลยว่า กูบ่ให้อยู่หรอกให้ข่อยอยู่แน่ข่อยสิบอกโชคเจ้าคู่ยามข่อยสิให้โชคให้หลวงเจ้า
โอ้สิ อืม
ข่อยสิค้ำข่อยสิคูณเจ้าพ่อใหญ่
โอ้ครับๆ
ข่อยไปขออยู่นำไผบ่ได้อยู่จักเทื่อนี่ข่อยบ่ให้เลี้ยงยากดอกข่อยสิอยู่แก่นั่นมันว่า
โอ้กุมารทองบ่ครับหรือเป็นผี
บ่จัก แล้วบาดพ่อใหญ่ว่าเอาอยู่ก็อยู่มึงชื่อว่าจังได
อืม
ชื่อว่าน้อยมันว่า
อืมครับๆๆกุมารทองตินี่ครับ
หรือมันสิแม่นกุมารน้อยบ่ มันว่าชื่อว่าน้อยมันว่าจังซี่
โอ้ครับๆบ่กุมารทองก็ผีเด็กน้อยล่ะครับมาอันนั้น
น้อมันสงสัยเป็นผีเด็กน้อย
ครับผีเด็กน้อยล่ะครับ
บาดนี้มันว่าจังซี่เลยพ่อใหญ่ บ่แม่นพ่อใหญ่ก็เลยว่าเอ้าถามมึงสิอยู่นำกูมึงให้โชคกูก่อนเบิ่งบ่า
ครับตัวใดล่ะครับ
บาดนี้ให้อีหยังมันว่ามึงบอกเลขกูนี่เป็นหยังคันว่ามึงเป็นผีว่า
ครับ ครับผม
บาดนี้มันก็เลยเผลอยืนคิดอยู่นะเด็กน้อยๆได้
ครับ
ประมาณจักปีๆก็กลัวหรือปีปลายๆนี่ละ
ครับผม
ชงเสือก็บ่นุ่งบอกยังไงบาดมันก็เรียกว่า128 128มันว่ามันบอกส่งนี่
128 128
คันแม่นเฮาก็ว่า128นะมันว่า
ครับผมโอ้
128 128มัน
ครับผม
ว่าจังซี่
ครับๆๆๆ
บาดนี้ก็เลย พ่อใหญ่ก็เลยว่ามันบอกเด็กกูละตัวนี่
อืม
บาดนี้ก็เลยพ่อใหญ่ มันว่าพ่อใหญ่คันแม่นเจ้าสิใส่ข่อยให้เจ้าเฮ็ดจังซี่เด้อมันว่า
ครับ
จับขี้ฝุ่นไฟมาแล้วมาเป่า
อืม
เป่าไปข่อยสิมาหาเจ้ามันว่า
ครับครับผม
บาดนี้ก็เลย พ่อใหญ่ก็เลยเสลือดเมื่อก็โอ้กูฝันดีตัวนี่
ครับครับผม
มีเด็กน้อยมาบอกเด็ก พ่อใหญ่คิดว่านะ
ครับ ครับ
นี่ล่ะความฝันเทื่อนี้มันเป็นจังซี่นะ
อืมครับผมครับผมเป็นเลข3ตัวเนาะครับบ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่ครับ FC เนาะเพื่อบ่เป็นเลขหลายตัวเนาะครับคุณตาเนาะ
มันปากบ่ค่อยถ่องเลยมันว่า128 128มันว่าโอ้ว่าเด็กน้อยแนวนี้ก็มีตัว
ครับ นี่ล่ะเพิ่นมาให้โชคใหญ่แล้วครับ FC เนาะ
นี่ล่ะมันชื่อว่าน้อยเลย
ครับผมครับผมชื่อน้อยครับอาจสิเป็นกุมารทองก็ได้มาขออยู่นำหรือว่าเป็นผีเด็กน้อยอยากได้ส่วนบุญหรือบ่มีหม้องเซาเนาะครับ
สิเป็นจังซั่นบ่จักมันว่าขออยู่หลังบ้านมันว่าบ่ให้เลี้ยงยากหรอกมันว่า
ครับผม อืมครับผม
ก็เท่านี้แล้วความฝัน
โอ้ส่ำนี้ครับ
แม่น
เอาขอให้มีโชคต่อเนื่องกับตาเลี้ยงงัวครับ FC เนาะสองงวดซ้อนเนาะครับเนาะงวดนี้งวดที่3ครับ
แม่น
ครับผมแต่ก็ถูกมาตลอดล่ะครับก็เว้นวีคนำแน่ครับเว้นงวดนำแน่เนาะครับเนาะแต่งวดวันที่30ธันวาคมพศ2566นี่ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณตาเลี้ยงงัวครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
พ่อใหญ่คิดว่ามามั่นใจหลายกว่าผู้เทื่อเลย
ครับมั่นใจครับผม
มั่นใจครับเที่ยวนี้
ครับผม เอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
มั่นใจครับ
ขอบคุณหลายๆครับนั่น ไก่ก็อยากบอกเลขเด้อถูกแล้วว่าซั่น <laughs> FC ถูกแล้วล่ะตัวนี้ว่าซั่น โอ้ไก่เสียงดีครับ ครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครั
ับ
คุณตาเลี้ยงวัวขอบคุณ
บสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เนาะตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวก็128 128ครับงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ